เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับสำหรับชาว Odin Valhalla Rising นั่นเองครับซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างสำคัญที่สุดนะครับสำหรับการเล่นเกมนี้ก็ว่าได้ครับยิ่งเป็นสาย mage นะครับยิ่งต้องอาศัยในหัวข้อนี้เลยครับก็คือการหาค่า เอ็ม พี Regen หรือ Mana Regen ครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าการที่จะทำให้ Mana Regen นะครับหรือค่า mana ของเราเนี่ยที่จะเล่นในส่วนของตัวเกมนะครับซึ่งเราก็รู้แล้วนะครับว่าเกมนี้เนี่ย skill ค่อนข้างเยอะมากนะครับและก็อาศัยในส่วนของเรื่องของค่า เอ็ม พี mana ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเรานะครับหมุน mana ไม่ทันเนี่ยเราก็จะไม่มี skill ใช้นั่นเองครับและนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูว่าค่า mana regen เนี่ยเราจะหาจากที่ไหนได้บ้างครับในตรงนี้นะครับก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็คือปริมาณฟื้นฟู เอ็ม พี ตามธรรมชาตินะครับแล้วครับถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้สามช่องทางหนึ่งจากเพจ Facebook ครับสองก็คือ ไลน์ แอด สามก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UgPhone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UgPhone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิมซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้หัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับ UgPhone ช่วยตรงนี้ได้มากๆครับราคาเริ่มต้นวันละสิบบาทครับที่ต้องมุ่งเน้นนะครับในส่วนของเรื่องของ เอ็ม พี Mana Regen ซึ่งถ้าเรากดนะครับดูว่าการจัดสล็อตของ skill ต่างๆนะครับที่เราเอาลงในแต่ละสล็อตนะสล็อตต่างๆเนี่ยก็จะมีอยู่สามช่องนะครับซึ่ง Mana Regen นะครับที่มันรวมอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้แหละที่เราจะกด auto นะครับถ้าสมมุติว่าผมเอา auto เข้าเนี่ยค่า Mana Regen ผมก็จะเพิ่มเป็นสี่สิบสองซึ่งมันไม่พออยู่แล้วใช่ไหมครับค่า Mana Regen ณปัจจุบันของผมนะครับก็อยู่ที่ประมาณสามสิบสองเองติ๊กดูได้เลยครับว่าเราได้จากที่ไหนได้บ้างตรงนี้ครับเขาก็จะบอกรายละเอียดของเราตัวละครได้ห้ารายการได้สิบห้านะครับการรวบรวมหรือครอบครองนะครับก็อยู่ที่สามอาหารห้าการแกะสลักอยู่ที่สี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูของฟ้านะครับซึ่งของฟ้าเนี่ยเป็น standard ของอุปกรณ์นะครับที่เราจะต้องทำณช่วงแรกนั่นเองครับสำหรับเซต Mana Regen นะครับก็จะได้พลังโจมตียี่สิบสามแล้วก็ปริมาณนะครับฟื้นฟูของ เอ็ม พี เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสี่หน่วยนั่นเองครับสำหรับอาวุธถ้าเราไปดูในส่วนของอาวุธเซตอื่นนะครับหรืออาวุธ top tier ของ tier ฟ้านั่นเองครับตรงนี้เนี่ยเราค่อนข้างทำยากอยู่แล้วครับเพราะว่าทรัพยากรเนี่ยเรายังค่อนข้างหาไม่ได้หรอกช่วงแรกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ damage หลักๆเลยนะครับก็คือค่าความเสียหายจาก skill ค่าความเสียหายร้ายแรง หกเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับก็มีแม่นยำด้วยสี่นั่นเองครับก็จะ แตกต่างกันนะครับกับเซต mana regen อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับเพื่อนนะว่าจะพิจารณาอย่างไร แต่สายฟรีกับสายเติมน้อยเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับต้องอาศัยเซต เอ็ม พี Mana Regen นั่นเองครับหนึ่งเราก็ได้จากอาวุธนั่นเองครับสองก็คือในส่วนประดับของหัวนะครับแขนรองเท้าและก็ผ้าคลุมนั่นเองครับอันนี้ก็คืออุปกรณ์ทางด้านซ้ายซึ่งนะครับเราสามารถได้เพิ่มขึ้นนั่นเองครับซึ่งเพิ่มขึ้นจากที่ไหนได้บ้างครับเราสามารถทำออฟออฟหนึ่งก็คือออฟของหมวกนั่นเองครับเรากดที่งานฝีมือครับออฟเนี่ยถ้าเรานะครับอยากจะรี mana regen อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนแล้วนะสูงสุดนะครับก็คือสามเห็นไหมครับสามชุดก็เหมือนกันครับสูงสุดก็คืออยู่ที่สามครับขึ้นอยู่กับเราสูงได้นะครับตรงนี้นะผมก็จะเอาผลรวมสูงที่สุดนะครับแต่อาวุธนะครับจะไม่มี เอ็ม พี Mana Regen นะทุกคนนะสำหรับในเรื่องของออฟนะครับเห็นไหมครับจะไม่มีนะตรงนี้ผมรวบรวมให้เพื่อนแล้วแหละและนะครับต่อมาก็คือในส่วนของผ้าคลุมผ้าคลุมเนี่ยถ้าใครยังไม่มีทรัพยากรในการ craft นะครับในช่วงแรกเนี่ยที่เป็นของฟ้าเราก็ไปใส่ของเขียวก่อนก็ได้ครับซึ่งผ้าคลุมนะครับเราก็จะได้ เอ็ม พี Mana Regen เหมือนกันครับก็จะเป็นเซตเลยปริมาณ เอ็ม พี Mana Regen ก็คือหนึ่งครับสมมุติว่าเราจะออฟนะครับก็คือมันจะบวกมาอีกสามใช่ไหมครับเห็นไหมมันก็จะกลายเป็นสี่นะครับสำหรับผ้าคลุมประมาณนี้อันนี้ก็คือหลักการในการทำนะครับและทางด้านขวานะครับผมทางด้านขวาเนี่ย เอ็ม พี Mana Regen หลักๆเริ่มแรกเลยที่เราจะต้องทำก็คือเข็มกัดฟ้านั่นเองครับซึ่งเข็มกัดฟ้าเนี่ยมันก็จะเป็นเซต เอ็ม พี Mana Regen ให้กับเราอยู่แล้วนะครับบวกไปสองนั่นเองครับตรงนี้นะแล้วถ้าเป็นออฟนะครับ เอ็ม พี Mana Regen เนี่ยจะไม่มีนะครับในส่วนของอประดับนะและอีกชิ้นหนึ่งครับที่เป็นประดับม่วงครับที่เราสามารถหา เอ็ม พี Mana Regen ได้ซึ่งประดับม่วงเนี่ยเขาเรียกว่าประดับ shop นั่นเองครับก็จะเป็นตราตาประจำตระกูลนั่นเองครับก็จะเป็นอ่าก็จะเป็น เอ็ม พี Mana Regen นั่นเองครับตรงนี้นะเราก็จะได้สี่ใช่ไหมครับและก็ยังมีออฟนะครับผมถ้าเราทำการตีบวกสี่นั่นเองครับตีบวกสี่เนี่ยมันจะทำการปลดล็อกออฟให้กับเรานะครับตรงนี้นะปริมาณฟื้นฟู เอ็ม พี Regen ก็จะได้สองนะครับรวมกันเป็นหกนั่นเองครับก็แนะนำเลยนะครับเกือบทุกสายอาชีพเลยถ้าเราจะใส่นะครับสำหรับตาประจำตระกูลเราก็สามารถซื้อได้ที่ shop นะครับเรากดไปที่ shop นะและจากนั้นนะครับเข้าไปที่รายการทั่วไปและอุปกรณ์อุปกรณ์ครับเราเลื่อนลงมาครับเราก็จะเห็นตาประจำตระกูลนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่สี่ชิ้นนั่นเองครับในส่วนของตัวนี้นะครับผมก็คือตาประจำตระกูลครับก็จะเป็น เอ็ม พี Regen Mana นะครับบวกสี่แล้วก็ถ้าเราทำการตีบวกสี่นะครับเราก็จะได้เพิ่มมาอีกสองก็จะเป็นหกหน่วยนั่นเองครับเอาละครับในเรื่องของ skill เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสายอาชีพนะครับบางสายอาชีพเนี่ยก็ไม่มีหรือบางสายอาชีพก็จะมีนะครับอย่างเช่นนะครับถ้าเป็นสายอาชีพในส่วนของวิเรื่องของ passive นั่นเองครับ passive เนี่ยก็จะมีนะครับถ้าเป็น wizard เนี่ยจะมี skill ที่ใช้ฟื้นฟู mana regen นั่นเองครับก็จะเป็นมี skill active ด้วยอันนี้ผมไม่มีภาพตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะซึ่งเราก็จะเห็นว่า passive ตัวนี้นะครับก็คือการฟื้นฟู เอ็ม พี mana regen นั่นเองครับก็จะบวกหนึ่งนะสามารถไปฟาร์มได้นั่นเองครับโดยการฟาร์มนะครับเราก็สามารถฟาร์มได้จาก map แรกเลยนะครับผมตรงนี้นะ ซึ่ง map นะครับเขาก็บอกอยู่แล้วว่ามีคัมภีร์ชิ้นไหนนะครับก็คือการฝึกจิตนั่นเองครับในช่วงแรกที่เราจะต้องไปปล่อยฟาร์มนะใครที่เล่นสาย mage อยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะก็จะเล่น mage อยู่แล้วนะครับเพราะว่า mage เนี่ยเหมาะกับสายฟรีสายงบน้อยมากๆนะครับ หลักๆนะครับที่จะมาจริงๆเนี่ยในส่วนของ เอ็ม พี Regen เนี่ยก็จะมาจากคัมภีร์ครับซึ่งการยัดสมุดเกมนี้นะครับ เอ็ม พี Mana Regen เนี่ยเราจะได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับถ้าใครสามารถทำได้ช่วงแรกนะอันแรกครับผมเรามาดูหน้าในการจู่โจมนะครับหรือโจมตีนะก็เราสามารถเลื่อนดูได้ตรงนี้ครับผมแล้วเราก็สามารถติ๊กดูได้เลยว่า เอ็ม พี Mana Regen เนี่ยที่ได้จากหน้าแรกเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นของเขียวนะครับที่ใช้ในการบวกสี่นั่นเองครับก็จะได้ เอ็ม พี Mana Regen นะครับมาบวกหนึ่งหน่วยซึ่งหน้าสองจะไม่มี เอ็ม พี Mana Regen นะครับให้กับเราส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหน้าที่สามนะครับของสมุดที่จะให้ เอ็ม พี Mana Regen ที่ค่อนข้างเยอะนะครับเราก็สามารถติ๊กดูได้นะครับผมแบบนี้นะปุ๊บขึ้นมานะครับเราก็เห็นว่าของขาวซะส่วนใหญ่นะครับก็จะมีหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วยครับที่เราสามารถทำได้ในช่วงแรกนะครับเราก็สามารถติ๊กดูอย่างนี้ได้ครับเห็นไหมครับของเขียวบางของเนี่ยที่เราได้จากการตี mini boss นะครับซะส่วนใหญ่หรือของที่เราได้จากการลงดันนะครับเราก็มาตีมีบวกหกด้วยนะครับผมถ้าเป็นชุดนะถ้าเป็นประดับก็จะเป็นบวกสองขึ้นนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ เอ็ม พี Mana Regen ช่วงแรกของเราถ้าเราเก็บสมุดได้นะครับในส่วนของหน้าหน้าที่สามเนี่ยเราก็จะพอใช้มากๆนะครับแล้วก็จะปล่อย skill ที่เราสามารถซื้อได้ในช่วงเลเวลสี่สิบ สี่สิบห้าอย่างเงี้ยมันก็จะมี mana regen พอนะครับและก็ต่อมาเนี่ยที่เราจะได้นะครับก็คือจากอาหารนั่นเองครับซึ่งอาหารเนี่ยก็จะมีอาหารอีกชนิดหนึ่งนะครับที่จะเพิ่ม เอ็ม พี Mana Regen ให้กับเราด้วยนะครับถ้าเราพกตลอดหรือว่าซื้อตลอดเนี่ยเราก็จะมีค่า mana นะครับที่จะใช้ skill ตลอดนะก็จะเป็นในส่วนของขวดเบียร์นะครับขวดนี้นะทุกคนก็จะให้ เอ็ม พี Mana Regen เนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าหน่วยเลยนะอันนี้เนี่ยผมกดใช้ตลอดเลยนะครับที่ฟาร์มในส่วนของเซิร์ฟ Japan มานะและทีนี้ครับ เอ็ม พี Mana Regen ที่จะได้เยอะอีกจุดหนึ่งครับของระบบหนึ่งนะตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าระบบแกะสลักนั่นเองครับตรงนี้เนี่ยผมรวบรวมให้แล้วทั้งหมดเนี่ยเราจะได้อยู่ประมาณเก้าหน่วยที่สูงที่สุดนะครับเก้าหน่วยได้จากไหนครับก็คือได้จากช่องที่สามครับเราก็เห็นว่าช่องที่สามนะครับถ้าเรานะครับทำการสุ่มให้ได้สีฟ้านะครับที่เป็นวงกลมเราก็จะได้ในส่วนของ เอ็ม พี Mana Regen เนี่ยอยู่ที่ประมาณสามหน่วยช่องละสามหน่วยนะครับสูงสุดนะทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเก้าหน่วยครับก็อย่างที่บอกครับผมแนะนำในโหมดนี้แล้วกันนะครับว่าเราเนี่ยช่วงแรกนะครับเราอาจจะไม่มีเหรียญในการรีเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆนะครับไม่ได้เยอะอะไรเราก็รีได้อะไรเราก็ไปก่อนเลยแต่เราจะมาทำในส่วนของ deck ที่สอง deck ที่สองนี่ก็คือเซตที่สองที่เราจะต้องหาให้ได้นะครับว่าเอาของที่ดีที่สุดอะ เพราะว่าเซตแรกเนี่ยเราเอาไว้ใช้งานนะครับเซตสองเนี่ยก็คือเราต้องการหาอะไรที่สมบูรณ์ที่สุดเราค่อยมาทำเซตสองพอมันสมบูรณ์ที่สุดทุกช่องแล้วนะครับเราค่อยเอาไปใช้งานค่อยเอาไปแทนในส่วนของเซตหนึ่งอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือสำหรับสายงบน้อยแต่ว่าถ้าเป็นสายเติมเนี่ยเขาก็จะใช้ทำในส่วนของเซตเซตหนึ่งฟาร์มเซตสอง pvp อ่าเซตสามตีบอสลงดันอะไรแบบนี้นะครับเขาจะทำทำแบบนี้นะในส่วน ในส่วนของการจัด deck ทั้งสาม deck นะครับผมแต่ว่าสายฟรีสายงบน้อยเราเนี่ยไม่มีโอกาสได้ทำแบบนั้นนะครับเราก็ สำหรับ deck ที่สองเนี่ยเราก็มาหานะครับว่าล็อกไหนที่ดีที่สุดเราค่อยทำนะครับผมค่อยๆทำอ่ามันก็จะอยู่ล็อกสามใช่ไหมครับล็อกสามเนี่ยเราค่อยหา เอ็ม พี Mana Regen เนี่ยให้มันครบนะครับให้ดีที่สุดอ่าอย่างต่ำๆเนี่ยก็สักประมาณหกหรือเจ็ดก็ได้นะครับหกถึงเจ็ดหน่วยเนี่ยก็ไม่ขี้เหร่แล้วนะครับผมได้ประมาณหกอ่าเจ็ดสิบ แปดอ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าดีอยู่ในเกรดระดับที่ B บวกนะประมาณนั้นนะครับผมฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ